กลับมาติดตามสถานการณ์ในอิสราเอลกันนะคะ สัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ นับตั้งแต่ฮามาสเริ่มโจมตีพื้นที่อิสราเอลตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา คือมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังคงมีแรงงานไทยที่ทำงานที่นั่น คือบางส่วนยังคงอยู่กับนายจ้างยังคงทำงานต่อถึงแม้ว่าสถานการณ์ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงทุกเมื่อก็ตาม
อืม ครับ
คือล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยบอกว่าแรงงานจำนวนไม่น้อยยังอยู่ในพื้นที่สีแดงเขตที่ใกล้กับชายแดนติดกับฉนวนกาซามากๆนะคะ
อืม ครับ
รวมถึงมีแรงงานคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า นายจ้างยังคงให้เขาไปทำงานอยู่ทุกวัน
อืม
นอกจากต้องเสี่ยงออกไปทำงานทุกวันแล้ว
ครับ
ยังถูกกดค่าแรงด้วยอ่ะ
โอ้โฮ
ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้ร้องขอเลยอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้หน่อยเพราะว่าจุดนี้อยู่ต่อไปไม่ปลอดภัยจริงๆเราไปดูคลิปนี้นะคะ
เออ ครับ
ครั้งนี้มันร้ายแรงที่สุดครับผมกลัวจริงๆครับกลัว
ครับ
ทุกคนก็กลัวมากเลยครับ
อืม แล้ว
ทุกครั้งที่ผมจะเข้าไปหลบในบังเกอร์อยู่ที่ไหนมันจะก็พออยู่ได้นะครับจริงๆนะ
ครับ
แต่ว่าหลังๆมานี่เมื่อวันที่7มาเมื่อกี้วันที่7เสียงปืนกลทหารดวลกับฮามาสเต็มเลยครับนี่ประมาณไม่เกิน1 กิโลถึง2 กิโลนี่แหละครับ
ครับ
อยู่แถวๆยามุนิคายเลยครับ ห่างจากผมประมาณ1 กิโล2 กิโลนี่แหละครับ
อืม
ผมมันดีหน่อยมันอยู่ในป่านะครับ
ครับ
มันถ้าทหารมาไม่ทันมันก็เข้ามาถึงผมกันนะครับเพราะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเข้าไปหมู่บ้านต้องผ่านโรงงานผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โอ้นี่โดนบังคับให้ทำงานในช่วงเวลานี้ว่าหนักแล้วนะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
ยังจะโดนกดค่าแรงอีกเหรอครับ
นั่นน่ะสิ OT ไม่ได้ด้วยนะคะ นี่คือคุณสรชวนสุรพิชัยอายุ
โอ้
43 ปี เป็นชาวอำเภอหนองหานจังหวัดสกลนครค่ะ นี่คือสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวผ่านวิดีโอคอลนะ
อืม
เล่าบอกว่าตัวเองกับแรงงานไทยอีกหลายคน นี่ ภาพคืออยู่ในสวน ก็คือต้องออกมาทำงานเสี่ยงตาย
ครับ
อยู่ห่างจากฮามาสไม่กี่กิโลตอนนี้สถานการณ์การสู้รบยังรุนแรงค่ะ และดูแล้วสถานการณ์น่าจะเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ แถมตอนนี้ตรงนี้แหละที่ น่าสงสารจริงๆ ถูกนายจ้างกดค่าแรง
เออ โอ้โฮ
OT ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่ยังต้องทำงานนะคะไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
คือตามหลักการเนี่ยยิ่งทำงานในความเสี่ยงเนี่ยคุณควรจะต้องเพิ่มค่าแรงให้ไหม ถูกไหมในความเป็นจริงมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่นี่กลับกลายเป็นว่ามากดค่าแรงเสียอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิคะ แล้วกดได้ยังไงสัญญาก็มีกันอยู่นะคะ
เออ
คือหลายคนเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวตัดสินใจเดินทางกลับทีละคนสองคน คุณสรชวนบอกว่าตอนนี้ขอวิงวอนแล้วรัฐบาลเข้ามาช่วยดูแลคนไทยที่ยังอยู่ในอิสราเอลนี้เถอะ เพราะว่ายังอยู่กันเยอะจริงๆสำหรับคุณสรชวนเนี่ยมาทำงานเกือบ
ครับ
5 ปีแล้วนะคะ ก็จะอยู่ใน โรงเพาะดอกไม้ โรงเพาะผักต่างๆ ที่นี่มีแรงงานอยู่ด้วยกันประมาณ 14 คน มีทั้งคนเหนือคนอีสาน ตอนนี้กลับบ้านไปแล้ว 2 คน ยังค้างอยู่อีก 12 ค่ะ คิดว่าจะทยอยเดินทางกลับอีก เพราะว่าจุดนี้อยู่ห่างจากฉนวนกาซาประมาณ 9 กิโลเมตร ก็ยิงกันทุกวัน
อืม
บางวันสู้รบกันหนัก วิ่งหนีเข้าบังเกอร์แทบไม่ทัน
ครับ
คือทุกวันคือความเสี่ยงเนี่ยค่ะ ถ่ายออกไป มันก็ใกล้ๆนะ
เออ
ควันเนี่ยจากการสู้รบก็ลอยให้เห็นแบบนี้กันเลย
โอ้โฮ
ทุกวันนี้แต่ละวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องคอยระแวงอยู่ตลอดค่ะว่าจะถูกระเบิดไหม หรือว่าจะมีทหารเนี่ยบุกเข้ามายิงพวกเขาซึ่งอยู่ในโรงเพาะหรือว่าในบังเกอร์ไหม เริ่มทนไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวคุณสรชวนบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปสถานทูตนะคะ
ครับ
เพื่อขอเดินทางกลับไทยค่ะ
เออๆๆก็เนี่ยเพราะว่าตอนต้นรายการเนี่ยเราอัปเดตไปใช่ไหมว่าสถานทูตกรุงเทลอาวีฟเขามีการออกมาโพสต์แจ้งคนไทยว่าจะมีเที่ยวบินกลับมาไทยทุกวัน
ค่ะ ทุกวันนะคะ
ให้ไปติดต่อ หรือถ้าหากว่าติดต่อหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ พี่แจ๋มไหม
อ๋อ
เมื่อวานนี้อะเออ
อย่างเมื่อวานนะที่ตะเวนขับรถนะคะ
ครับ
ยังไงพยายามติดต่อกับอาสาที่นู่นด้วย แล้วก็แน่นอนติดต่อกับหน่วยงาน ของไทยที่อยู่ที่นู่นติดต่อกับสถานทูต
อืม
ซึ่งถ้าฟังจากสถานทูตเนี่ยเขาบอกว่ายังไงพยายามพาตัวเองมาให้ถึงสถานทูตก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยสถานทูตจะดูแลทั้งหมดนะคะ
เออ เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าในทุกไฟลต์บิน
จะออกมาลำบากหรือเปล่า
ที่ออกมาจากอิสราเอลเนี่ยบางทีลงทะเบียนไว้นะคุณจอย
ค่ะ
แต่กลับมาไม่ครบเพราะสถานการณ์แบบเนี้ย
บางคน
ในการที่บางคนไปไม่ถึง
ใช่
สนามบินอย่างเงี้ยก็มี
ยิ่งถ้าไม่มียานพาหนะก็ไม่รู้จะไปยังไงด้วยนะคะ
เออ อ่ะตอนนี้ก็ต้องส่งแรงใจไปให้กำลังใจกันนะครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย